พอช่วงบ่ายถึงค่ำดอกพุดตานก็จะเป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือดอกพุดตานดอกพุดตานสีชมพูค่ะเขากลายเป็นสีชมพูแล้วตอนเช้าเขาก็จะเป็น สีขาวค่ะ พอช่วงเที่ยงก็จะเริ่มออกเป็นสีชมพู แต่พอช่วงเย็นปุ๊บ ก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือดอกพุดตานค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเห็นดอกพุดตานนี่แหละค่ะคือดอกพุดตานเขาเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพูค่ะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่แหละค่ะดอกพุดตานสีชมพูค่ะ ตอนช่วงเช้า อันนี้ก็จะบานตอนเช้า พอเขาบานเขาก็จะเป็นสีขาวค่ะ ตอนเช้าเขาจะบานเป็นสีขาวพอมาช่วงเที่ยงเที่ยงเขาก็จะกลายออกเป็นสีชมพู สีขาวอมชมพู พอช่วงบ่ายมา <laughs> ถึงตอนเย็นก็จะกลายเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือดอกพุดตานค่ะ